อุ๊ยใครอ่ะโอ้สวยจังเลยอ่ะ
หญิงเล็กคะ
ค่ะคุณแม่
แม่ว่า อากาศแบบนี้ว่างๆเราไปเดินห้างซื้อเครื่องเพชรกันเอาแม่แบบแม่อยากใช้ตังค์อ่ะลูก
อุ๊ยคุณแม่รวยเหรอคะก็ดีนะคะหญิงอยากได้เครื่องเพชรชุดใหม่พอดีค่ะพอดีว่า
เนาะ
มันเก่าหมดแล้วอะค่ะ
แม่ก็อยากได้แม่อยากใช้ตังค์มากเลยตอนนี้แบบ แม่อยากใช้ตังค์อ่ะ
ใช่ค่ะไฮโซสักอย่างทำอะไรก็ไม่ผิดหรอก
เฮ้ยแกนวดอะไรของแกเนี่ย
ติ้งนองติ้งนอง
ฮะ ไม่ต้องนงไม่ต้องนวดมาแล้วไปดูซิใครมา
มาหาใครคะ
ดิฉันมาหาหม่อมพรรณรายค่ะ
งั้นรอสักครู่เดี๋ยวจะไปเรียนท่านให้ค่ะ
ค่ะ
คุณหญิงคะ มีคนมาขอพบค่ะ
ใครไหนหล่อนไปเรียกเขาเข้ามาสิ
ค่ะ ตามมาสิ คุณหญิงขามากันแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรกันหล่อนสองคน
ดิฉันชื่อพจมานค่ะ
ส่วนดิฉันชื่อพจนีเจ้าค่ะ
หล่อไหม หล่อเนอะจ้า
แล้วมีธุระอะไรเป็นลูกเต้าเหล่าใครมาจากเต้าแดนใดมาที่นี่ทำไม
ดิฉันจะเอาจดหมายมาให้คุณหญิงค่ะ
หมายอะไร
นี่ค่ะจดหมาย
หล่อนสองคนน่ะจะอยู่ที่นี่ก็ได้นะ แต่ว่าฐานะคนใช้นะ
อุ๊ย
ใช่จริงเหรอ
ถูกใจอ่ะ
นี่ พามันสองคนไปดูห้องสิ
ได้ค่ะ ตามมา
อ่ะจดหมาย
เราต้องเป็นคนใช้จริงๆเหรอพี่พจมาน
ก็อดทนไปก่อนละกันนะ
อ่ะ ที่เนี่ยแหละ
ห้องนี้จริงๆเหรอป้า
ที่นี่ดีที่สุดแล้ว เออแล้วก็อยู่บ้านเนี้ยหัดทำงานทำการซะบ้าง เคยได้ยินไหมอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
อ้าวป้า แต่ฉันปั้นวัวปั้นควายไม่สวยนะจ๊ะ
โอ๊ยจะเซ่อไปไหนเนี่ย
อ้าว
ไปแล้วเบื่อจะคุยกับเธอ
นี่เธอกวาดกันยังไงเนี่ยตรงนี้ยังไม่สะอาดเลย
แต่เมื่อกี้ที่ฉันกวาดแล้วนี่คะ
ยังจะมาเถียงอีก
ก็คุณหญิงเล็กไม่ใช่เหรอคะที่เป็นคนทำเรียนมาก็ต้องสูงแต่มีสมองคิดแค่นี้เหรอคะ
อ้าวพจนี
หญิงเล็กเป็นคนทำไม่ใช่หรอ
หญิงเล็กไม่ได้ทำนะคะ
แต่พี่เห็นนะ
ถึงหญิงเล็กจะทำมันก็เป็นหน้าที่ของคนรับใช้ไม่ใช่เหรอคะ
พจมานเขายังมีงานต้องทำอีกเยอะ หญิงเล็กแค่นี้เก็บไม่ได้หรือไง
เอะอะโวยวายอะไรกันคิดว่านี่ตลาดอตกหรือไง
ว่าคุณหญิงแม่ดูสิคะสองคนนี้กวาดพื้นไม่สะอาด
แต่หญิงเล็กเป็นคนทำนี่คะ
พอพอไม่ต้องเถียงกันใครจะทำก็ช่างแต่มันเป็นหน้าที่ของคนรับใช้คนรับใช้ก็ต้องทำ
แต่คุณแม่คะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่หญิงใหญ่
ไปหญิงเล็กไปซื้อของกับแม่ดีกว่า
พี่พจมานดูนั่นสิใครเดินมา พี่พจมาน พี่พจมาน พี่พจมาน
โอ้ยได้ยินแล้วนะ
มัวแต่เหม่ออยู่นั่นแหละ
ชายกลาง
โอ้คุณหญิงแม่
โตแล้วเหรอคะ
ครับ ก็มาแล้ว ไม่เจอไม่กี่ปีหรอกขึ้นนะเนี่ย พี่หญิงใหญ่ก็สวยเหมือนเดิมครับ
อะไรอ่ะพี่ชายกลางลืมหญิงเล็กตลอดเลยอ่ะ
อ้าว โอ้ น้องพี่ก็ยังน่าหักเอ้ยน่ารักเหมือนเดิมเลยนะครับน้อง
มันแน่อยู่แล้วอะค่ะ
อุ๊ยลูกตรงนี้ร้อนเข้าบ้านกันเถอะ
นี่ ทำอะไรอ่ะ
เออเนี่ยมีเรื่องจะถามพี่ผู้ชายคนนั้นน่ะเขาเป็นใครหรอ
เป็นชายกลางของบ้านเนี้ย เป็นลูกชายของหม่อม
อืมหล่อจังนะ
พวกเธอสองคนน่ะอย่าคิดจะไปจับเขานะ
ใครคิดอะไรไม่มี
งั้นก็เข้าบ้านได้แล้ว
กาแฟค่ะคุณชาย
เพิ่งมาอยู่ใหม่เหรอครับ
ค่ะ
หน้าตาจิ้มลิ้ม มีแฟนหรือยังครับเนี่ย
ยังเลยค่ะ
ถ้าไม่มีพี่ขอได้ไหม
อุ๊ยบ้าเหรอคุณชายเดี๋ยวใครก็มาเห็นเข้าหรอกค่ะ นี่ค่ะพินอย่าลืมแอดมานะคะ
ฮัลโหลเนี่ยแกวันนี้เขาบอกว่าจะมีครูมาใหม่ท่าทางจะหล่อแป๊บนึงนะ หมันไส้ ไม่มีอะไรหรอกแค่หาอะไรทำสนุกสนุกอ่ะ
อุ๊ยคุณชายเล็กเป็นยังไงบ้างคะ เป็นอะไรบ้างหรือเปล่าคะ ยังจะมาเล่นอีก เป็นอะไรบ้างคะเนี่ย
นั่นเสียงอะไรน่ะชายน้อยชายน้อยเป็นอะไรน่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอพจมาน
นี่นะนักแสดง ไม่ทราบเหมือนกันค่ะดิฉันเห็นคุณชายเล็กตกบันไดอยู่ตรงนี้ค่ะ
มาเข้าบ้านก่อนลูกไหวไหม
คุณหญิงเลยค่ะข้าวค่ะ
นางพจมานแกเห็นไหมข้าวหกใส่ฉันเลอะหมดแล้วเนี่ย
แต่ดิฉันไม่ได้ทำนะคะ
ถ้าแกไม่ทำแล้วหมาตัวไหนมันทำ
ใช่ค่ะฝีมือหมา
นางพจมาน
หญิงเล็ก หญิงเล็กทำอะไรน่ะ
ก็นางพจมานทำข้าวต้มหกใส่ชุดหญิงเล็กหมดแล้ว
และนี่อะไร
ก็นางพจมานเป็นคนทำอ่ะ
ยังจะมาเถียงอีกเหรอหญิงเล็ก
พี่ชาย
เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกันแต่เช้าเลยฮะ
นี่สิหญิงเล็กน่ะ มาสาดน้ำใส่หน้าพจมาน
แล้วชายทำไมต้องเข้าข้างคนใช้ด้วยล่ะ น้องเป็นน้องแท้ๆของชายนะ
เขาไม่ใช่คนใช้อีกต่อไป
ชายจะบอกว่ามันเป็นแม่บ้านใช่ไหม
ไม่ เขาจะเป็นเมียผม เขาจะแต่งงานกับผม
ชายหมายความว่ายังไง
ผมรักเขาและเขาก็รักผม เราจะแต่งงานกัน
ไม่ได้นะ ฉันจะแต่งงานกับอีนี่ไม่ได้มันเป็นคนใช้นะลูก ชายต้องมั่นกับหญิงเต่า แม่มั่นหมายหนูไว้กับหญิงเต่านะ
แต่เรารักกัน เราจะแต่งงานกัน พจมานไปเถอะ เราไปทะเบียนกัน